วิ่งทำไมล่ะครับ ไปพี่รัก อะไรลูก โอ้เลยตื่นกลับไป โอ้ โอ้ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆที่บ้านสามขุนนะคะ นี่คุณพ่อปล่อยน้องขุนทอง หลังจากทำความสะอาด ที่นอนที่หลับที่นอนให้กับหนุ่มๆเสร็จแล้วนะคะ จ๊ะเอ๋ พี่ขุนครับ ปะลูกปะลูก ส่วนน้องๆทีมงานของเราก็ไปตัดต้นกล้วยนะคะ อะไร <laughs> ให้ความรักเฝ้าช้าง โอ้โหดูรีบวิ่งมาเลยค่ะ วิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหนกันครับ โอ้ พอปล่อยแล้วรีบวิ่งมาหาพี่ขุนเลย คิดถึงพี่ครับ คิดถึงพี่ ทั้งสองเชือกนะคะ เวลาปล่อยนี้ก็คือจะรีบวิ่งไปหาพี่ขุน ขี่หลังน้องไม่ได้เด้อ ตัวเองตัวโตนะ ให้เวลาเขาได้เล่นด้วยกันเนาะ เพราะว่าช้างเขาก็ เป็นสัตว์สังคมนะคะ เวลาได้อยู่ ได้พูดได้คุยกันก็เหมือนกับเป็นการผ่อนคลายของเขานะคะ โอ้ยเล่นดิน โอ้ จะขี่หลังพี่ขุนอีกแล้วความรักอยู่ ทำไมแสนล้านชอบขี่หลัง เอา ขี่พี่หน่อยครับ โอ้ย <laughs> นู่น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  ขุนทองก็นอนอะไรก็ไม่รู้ ความสุขของเขาเนาะ ได้ขี่หลังได้เล่น นะ หาอะไรกินดูพี่ขุน อ่ะอ้าวโดนกันได้นะ โอ้ ดูขุนทองก็เดินปาดหน้ากล้อง อะไรกันลูก จกปากกันแล้วเป่าลมใส่ปากพี่ขุนเป่าลมใส่ปากน้องจะได้รีบโตครับ ถูถูถู
อ่า เอา
ขุนทองขุนทอง
นาย
กลัวน้องตื่น <laughs> ไปไหนน่ะ โอ้คึกคักแล้ว ขุนทองวิ่งทำไมล่ะลูก
มามา
มามามา วิ่งทำไมล่ะครับ
เอา
ไปพี่ลัง อะไรลูก
นี่นี่นี่ นี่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 
โอ้ เลยตื่นกันไปหมด โอ้
เอ้ย
โอ้ โดนมาลูกมา
แตกแล้วป่าแตกแล้ว
ป่าจะแตกหมดแล้ววิ่งไปทำไมนั่น โอ้ยใจเย็นใจเย็น
เอา นี่นี่นี่
นิ่งนิ่งนิ่งโอ้ยเนาะ
นายนายนาย
มามาลูกมา
มาเร็ว
ปาปาปา
เอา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  เอ้ย
ก่อนละ
เอาเร่ง
อะไรเขาไม่รู้
เออ
ใจเย็น นี่แหละเล่นกันแล้วก็คึกคัก
นาย
ป่าป่า
เอา
ใครเป็นตัวเปิด ขุนแสนล้านบอกเป็นตัวเปิดนะ
เกิดดีนักเลยครับคุณใจร้าน
<laughs> แสนล้านโอ้โอ้ดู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 
เอา เฮ้ย
คึกคักมาก
ตัวเปิดก็มี
คือแบบว่าเขาอารมณ์ดีนะคะเล่นกันไปเล่นกันมาคึกคักน้องก็ร้องพี่ก็ร้องร้องรัดกันอยู่
นาย อย่าเล่นกันแรงลูก
เล่นกันเบาๆนุ่มๆ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นคุณใจเย็น
นะ
คุณสามคุณใจเย็นครับ
สามขุนใจเย็นครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนคุณแสนร้ายไปไหนลูกอ๋อ ขุนท้องเห็นเขาวิ่งก็วิ่ง โอ้โอ้โอ้
ป่าหญ้าเอาไว้กินด้วยลูกเอ้ย
โอ้ ยป่าหญ้าไว้กินลูกป่าหญ้าไว้กินพี่ขุน
เอา ดิ
โอ้ ขุนทองนี่ไม่รู้เรื่องเห็นเขาวิ่งก็วิ่งตามนะคะเนี่ย
เอาเอา
เออ
ดิ เอา
เวลาเขามีความสุขเขาก็จะคึกคักนะคะ
เสร็จแล้วมา
ไป
มาเลย มามามา
โอ้โอ้โอ้
มามาเอา
อืม <laughs> หนุ่มๆบ้านนี้คึกคักกันมาก นั่นนั่น ดูพี่คุณ วนกันอยู่ อืม ถูถูถู เออ เอ๊ะแสนล้าน <laughs> ขี่หลังพี่ขุนอีกแล้วครับ
เอาเอา เอา
เราเล่นเฉยๆไม่ได้บ่ลูกแล้วทำไมต้องขี่หลังพี่ฮะ
นี่
เล่นเฉยๆถูๆกันธรรมดาน่ะ เออ
เอา
พี่ขุนนี่ก็ชอบใจนะคะเวลาน้องขี่หลังนะคะยิ่งสนุกนะคะพี่ขุน น้องก็ชอบใจได้ขี่หลังพี่เล่นไปเล่นมาเตลิดเปิดเปิงร้องกรี๊ดกราดนะคะ ถู รักกันรักกัน
ไปไหนนะไปไหนนะ
ไปไหนอีกนั่น
ไปไหนนะ
วิ่งไปไหนอีก คึกแล้วก็วิ่งไปนู่นเดี๋ยวก็วิ่งกลับมาอีกมามามา
เอาแล้วเอาแล้ว เอาเอา
มาขุนแสนล้านมานู่นนู่น เวลาคึกก็จะวิ่งเข้าป่าหญ้าค่ะแล้วก็วิ่งออกมาใหม่
หยุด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 
หยุด <laughs> อะไรของเขา มาลูกมา ป่าหญ้าพังหมดแล้วไม่มีหญ้าให้กินได้ลูกเด้อ ทางนี้ก็เห็นเขาวิ่งก็ คึกตาม
เอา ไป
ไปไหนกันล่ะขุนทอง
ถ้าปล่อยทั้งสามเชือกผมว่าไปจับเอาอยู่ป่าไหนไม่รู้นะครับ
<laughs> ถ้าควาญรักบอกถ้าปล่อยสามเชือกไม่รู้จะไปจับป่าไหนนะคะต้องผูกพี่ขุนไว้เพราะว่าถ้าพี่ขุนไม่ไปน้องเขาก็จะไม่ไปนะคะ ถึงคึกวิ่งออกไปก็กลับมาหาพี่เหมือนเดิม
เอา
โอ้ยวนกันอยู่เนาะ เออ
ลง
เดินมาอีกแล้ว หยอกเล่นกันสนุกสนานค่ะ สามขุนแห่งบ้านขี้ตุนแลนด์ <laughs> แต่ขุนทองนี่เขาจะไม่ค่อยให้จับนะคะ จะไม่ค่อยให้พี่ขุนเข้ากอดเลย นั่นไปอีกแล้ว
มามา ไปร้านมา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 
โอ้โอ้โอ้ดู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 
มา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 เร็ว
ไปแล้วนู่นนู่นดึงสายมาแล้วพอละ
มาแน่
เดี๋ยวก๊อกหลุดลูกเดี๋ยวก๊อกหลุด คึกคักมาก
มาลูกไป
ก็อลเวงกันพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าหลักก่อนเดี๋ยวจะไปเอาผลไม้มาให้กินกัน ก็มาถ่ายคลิปให้แม่ๆได้ชมความน่ารักของช้างนะคะ เวลาที่เขาอยู่ด้วยกัน เขาเล่นเขาหยอกกันก็จะแบบนี้แหละค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วย บางทีเล่นกันไปเล่นกันมาคึกคักนะคะ เหมือนเด็กๆ ทีเล่นทีจริงเนาะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปของเรา
เอา
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
มามา
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
มามามาขุนทองมาเร็ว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 ขุนทองคนละเวง
ไปเข้าหลัก